อ่าครับผม ผัดแล้วแล้วเนาะ ผัดแล้วแล้วก็เดี๋ยวผมพามากินตอนนี้ครับคือนี่คือคั่วกลิ้งนะคั่วกลิ้ง หมูใส่สตอนะครับแล้วก็ผัดพริกกะปินะครับ หมูสามชั้นนะครับใส่สตอนะครับ
แกยังไม่
อ่านะครับเดี๋ยวอ่ะ
ออกมาแล้ว
เดี๋ยวนี่
ไม่ใส่ถุง
นี่ครับ
ของแกล่ะ
คั่วกลิ้ง
เอาใส่ไปแล้ว
สตอครับสองไม่เอาลวงเลยครับอ่ะ
จะไปรู้เขาอีตัวนั้นแหละแล้วก็นุ่งไปตัวใส่ไปตัวให้
อื ม ตับข้าวสวยร้อนๆ
นุ่งอีตัวไหนอ่ะ
นุ่งตัวดำไปดิ
อืม
แล้วอีตัวไปหาหมอ
โอ้สุดยอดครับ
ตัวนั้นไหน
อืม
แล้วมีอะไรใส่กระบะไปเปลี่ยน
อ่านี่ครับ
เอามาไป
อืมข้าวสวยร้อนๆ อืม กะปิก็สุดยอดเลยครับ
กางเกงขาสั้นก็ยืดนอน
พริกแกงก็แบบ มันมันมันแซ่บอ่ะ
แล้วก็ยืดตัว
อืม มันเฮาอยู่กับสตอเลย กินแล้วมัน อืมแซ่บครับ อืม พริกแกงเอารสชาติแบบเข้มข้น กะปิก็แบบไม่ได้แบบอันนี้นะเป็นกะปิแบบหอมมา หอมพวกนี้นะครับที่มาเอสเนี่ยพวกเคยพวกเนี้ยพวก ที่เขามาเอสนะครับอืมแซ่บมันหอม ครับ กินมันอ้ออ่ะ อืมขอบคุณนะครับ เอฟ ซี ที่ส่งมาแบบโอ้หอมกับนี้คิดว่า อะไรเอสแบบนี้มาอ่าไม่ได้คิดว่าจะเป็นเมนูแบบ ให้วัตถุดิบมานะครับ อืม อืมรสชาติ
ที่มือ
สตอเป็นแบบที่ผมมักนะสตอนี่คือ
ใส่ไม้แขวนเขาก็มี
คือกระถินนะ คือกระถินมันเห่าอะครับ แต่เม็ดใหญ่ อืม หอนหอนเขาหอนหอนหอนหมดทุกอย่าง นี่เสื้อเบอร์มะกรูดนะครับโอ้ยเขาครับ นี่นี่นี่ นี่ หมูสามชั้นนะครับ
มีที่คำเห็นอยู่
หมูสามชั้นครับสตอนะครับหมูสามชั้น
มีเชือกแขวนอยู่
อืม อืม เขาสวยหอนๆ อืม สุดยอดครับ อืม
เกงไม่เอา เออเดี๋ยวนุ่งไป เกงในแหละมี ตัว ตั้ง
อืม ครับ ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเบื้องก่อนครับ เอาไปเอ็ดเบื้องครับวัตถุดิบ เอ่อเอาอะไรมาจากวัตถุดิบมาจากทางนครศรีธรรมราชทุ่งส่งนะครับ เอฟ ซี โทรมาไอ้ส่งมาเฮ้อครับ ก็เลย คิดเมนูมานี้ครับ อ่ะ อืม อืม สุดยอดครับ